ตอนนี้น้องเตยเรียนอยู่ชั้นป .5 แล้วค่ะ เรียนหนักแล้วก็มีงานที่จะต้องทำส่งคุณครูอีกเยอะมากๆเลย ไหนจะต้องถ่ายละครไปด้วยอีกทำให้น้องเตยรู้สึกว่าต้องใช้สมองเนี่ยในการคิดสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลาเลย คุณแม่ก็เลยหาตัวช่วยพิเศษมาให้น้องเตยค่ะ นี่เลย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร AWL น้ำมันสาหร่าย DHA ชนิดเคี้ยวค่ะ เป็นน้ำมันสกัดจากสาหร่ายทะเลที่มีความเข้มข้นสูงถึง 350 มิลลิกรัม มีปริมาณ DHA สูงถึง 140 มิลลิกรัม และปริมาณ EPA สูงถึง 70 มิลลิกรัม ซึ่ง DHA ที่สกัดจากสาหร่าย ดีกว่าที่สกัดจากปลาทะเลนะคะ เพราะลดการปนเปื้อนของโลหะหนัก และเป็น DHA ขนาดที่ปลอดภัยสำหรับเด็กเล็กและคนท้องด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท เพิ่มสมาธิ ความจำ บำรุงสายตา เสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย และก็จะช่วยให้เจริญอาหารด้วยนะคะ ตัวแคปซูล chewable ของเขาเนี่ยเป็นเจลาติน พิเศษสำหรับเด็กเลยนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่แบบเคี้ยวโดยตรงเลยค่ะ เจลาตินละลายง่าย สามารถอมหรือเคี้ยวได้ทั้งเม็ดเลยนะคะ อร่อยไม่คาว รสส้มค่ะ ส่วนน้องๆ หรือเพื่อนๆ คนไหนที่ไม่ชอบทานแบบเม็ด ก็สามารถเจาะดูดหรือบีบผสมในนมหรือเครื่องดื่มได้เลยนะคะ ทานง่ายมากๆค่ะ สารอาหารดูดซึมได้ไว ไม่ตกค้างหรือสะสมในลำไส้ คนแพ้อาหารทะเลก็สามารถทานได้นะคะ ส่วนเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ พวกของเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ได้มาตรฐานนำเข้าและผลิตจากประเทศออสเตรเลีย เกรดการผลิตเนี่ยก็เทียบเท่ากับยาเลยนะคะ ที่สำคัญผ่านการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการที่มี CGMP มีเลขอย.ทั้งของออสเตรเลียและของไทย มีใบรับประกันสินค้าทุกล็อตการผลิตเลยนะคะ